เขามาที่แรกๆก็เป็นห่วย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม Official ครับพี่น้อง
เศรษฐีปูไทยอย่างมาไก่นอน
วันนี้บรรยากาศเราอยู่ที่ร้านสยามภูไทยนะครับ
ครับ
เราเดินทางมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับผม
สยามภูไทยครับชื่อเดียวกันเลย
แมน
เมื่อนี้กากรุงเทพบันเทิงศิลป์
ขอบคุณลูกไส้นะครับต้องก่อน
คณะยูกิ
นะครับที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้
ไหทองคำและกา
นะครับเอาทีมงานศิลปินผู้ไทย
วงศิลปินภูไทยนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ตอนนี้พอวีกำลังขึ้นนะครับผม
มาบวกกับน้องยุกิมาบวกกับภาษาปูไทย
ตอนนี้พอวีกับน้องคอปเตอร์กำลังขึ้นนะครับ
ให้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน อีกเป็นกิจกรรมเกิดมากลุ่มปิด
เดี๋ยวสภาพพี่น้องเมืองบรรยากาศโดยรวมพอเมืองเนี่ยนะครับวันนี้ถือว่าคนเยอะมากนะครับ
วันนี้แต่ว่าอย่าลืมเด้อ
แต่ว่า
นะครับวันที่29 กลุ่มปิดของศิลปินผู้ไทย
สีไทยไป มั่วกับบ่ได้เนาะพี่น้องนะเพราะว่าแอลกอฮอล์อันตรายนะครับผม
ก่อนที่เปิดฤดูกาล
เราก็จะถ่ายแบบเป็นคลิปน้อย
นะครับ เป่าคอปเตอร์กับน้องอาอาย
นะครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ้ง จะได้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับ
นะครับ เอาเนาะ
เราจะรับกัน
สวัสดีแม่แม่ทางบ้านนะครับสวัสดีแม่แม่พี่ๆนะครับที่มา กิน เขาเอ่ยว่ามาดื่มมาดิ้งเนาะครับผมสวัสดีนะครับมาเที่ยวกันนะครับ เป็นจังไหนมวนบ่ครับว่างั้น เอาขอเสียงคุณอาตาดีนะครับ
มันก็สิดีเพิ่นตัวเนาะ นี่โต๊ะนี่นะครับนี่โต๊ะพ่อเจ้านี่พ่อยู่เจ้านี่มาทันหอดอยู่ครับเนาะเอาจากเป้าคอปเตอร์ปูวีสร้างผลงานการรับมอบให้บรรดาแฟนเพลงแฟนหมอลำ
ครับ ครับผม
นะครับ
มอบความสุขให้พี่น้องครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับศิลปินภูไทยมีงานโชว์หลากหลายพี่น้องได้ติดตามนะครับปีที่22นะครับฝากพี่น้องไปน้ำแนเปิดฤดูกาลวันที่
ครับ แม่ 1 ตุลาครับผม
1 ตุลาแต่ว่ากับบ่ได้ปากบ่ได้เว้าพี่น้อง
1 ตุลา
แม่ครับ
ก็ว่าเงียบ
ครับ
ครับเงียบอยู่นะครับเพราะท่านได้ปล่อยของออก
เงียบอยู่ แม่
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากติดตามตรงไหนกันแล้วกัน
ครับผม
บ่นิ่งบ่นอน
ครับผม
นะครับแพ้ไผบ่ได้
ครับ
แพ้กับไข่รถพีวีสู่เท่าชีวิตครับ
ครับผม
คันแพ้คนไข่โลดเมื่อวานนี่โอนเงินไปซื้อขนอีกล้านกว่าบาท
ป้า
คือหลายแล้วจะได้อยู่เฮียนคือหลายแล้วจะได้
หลายคน
น้องยูกิเพชรปากาไหทองคำใส่น้ำสกุลศิลปินผู้ไทยน้ำกลอีกแน่
ครับ
ป้าก็สีร้ายกัน
นี่น้องยูกิก็มานะครับ
รับก็พอเป็นตะรับก็เสียงดีครับ
หลับบอวันที่
ครับ
หลับตั้งแต่โดนแล้ว
รับตะโดนแล้ว
แม่น
เอานามสกุลวงศิลป์
รับอยู่ในใจแต่โดนแล้ว
เออ
นะครับดาวดวงนี้ครับ เป็นดาวที่เกิดจ้า
ครับ
พอพี่ขอภาวนาว่า ฝุ่นเล็กๆน้อยๆที่มาเกาะดาวดวงนี้
ครับ
ให้ปัดหนีออกไปไกลๆอย่ามีสิ่งใดมาแปดเปื้อน ให้สุขภาพอีหลาแข็งแรง หายวันหายคืน ดีขึ้นที่เป็นดาว ที่สง่างาม บ่มีอย่างมาเกาะบ่มีอย่างมาติด เศร้าไข่ เศร้าป่วย สิ่งใดบ่ดีบ่งามอย่ามาขัดอย่ามาของก้าวย่างไปด้วยความสง่างามดาวที่เจิดจ้า นะครับเพชรเม็ดนี้เป็นเพชรที่งดงามที่สุด นะครับสิ่งที่ประทับใจมากๆนะครับคนที่ เอาขึ้นมาปัด เอาขึ้นมาเกา เอาขึ้นมาแต่ง จับวางหม่องนั่น จับวางหม่องนี้ นี่สิ่งที่ผมยอมรับ คนอยากเป็นคนต้องมีครู ต้องมีศิษย์ ศิษย์ต้องมีครูนะครับ ลูกต้องมีพ่อมีแม่ เพราะฉะนั้นเพชรเม็ดนี้ขัดงาม เจียระไนออกมาเต็มรูปแบบ ต้องขอบคุณนะครับ คุณพ่อตั้มนะครับ พ่อตั้มคนคนนี้ที่ปัดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมาอย่างเจิดจ้า อันนี้พ่อวียอมรับเลยนะครับ เพชรเม็ดนี้ขอให้อีหล่าไปถึงฝัน อายุยังน้อย ให้เป็นหัวหน้าคนในอนาคต วันเวลานะครับ ผ่านไปก้าวขึ้นมาสง่างาม ขอให้สง่างามไปตลอดตลอดด้วยนะเด้อ สาธุ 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 สาธุ
อันนี้เต้ยแบบยาวๆ นะครับ กับทีมงานศิลปิน นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปบรรยากาศคร่าวๆ ย่อยๆ นะครับพี่น้อง อยู่ร้านสยามภูไทของเรานะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับ ร้านอยู่แถวเขตนวมินทร์นะครับพี่น้อง แถวเขตมอเกษตรนะครับ จะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบของผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดช่องทางหมอลำดีๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ